อยู่ทุกวันนี้อยู่ อยู่เพื่อจะศึกษาและเรียนรู้สิ่งที่มันมีอยู่นี่แหละ เรามันโง่เง่าเรามันไม่รู้เรื่องอะไรไง อืม อย่างอย่างทุกวันนี้สอนตัว เราอย่าว่าเราฉลาดนะ เรานี่เป็นคนโง่ คือเราสอนตัวเราเองนะเราไม่ได้สอนพวกเรา ทุกวันนี้เราสอนตัวเรา นะ เราไม่ได้ฉลาดเลย เราไม่ได้ฉลาดมาตั้งแต่เกิด แล้วเกิดมาตั้งแต่เป็นเด็กเป็นหนุ่ม และ จนวัยกลางคนและจนถึงวัยชราณตอนนี้เนี่ย เราก็ยังโง่ดักดานอยู่เหมือนเดิม เราไม่ได้ฉลาดอะไร เราไม่มีบุญวาสนาไม่มีบารมี เราไม่ได้เป็นคนฉลาดหลักแหลม เราไม่ได้เป็นคนที่ อาศัยว่าตัวเองมีบุญมีบารมีเป็นผู้ฉลาดจะเอาชนะค้าคานใครไม่มีเลย เราอยู่อย่างผู้โง่ โง่ดักดาน โง่อยู่แบบเรา แต่ถ้าเราเป็นผู้ฉลาด มันก็คงจะไม่เกิดสิ่งเหล่านี้คงจะไม่เกิดคำว่าแก่คำว่าเจ็บ เราก็คงจะไม่ตายเราก็คงจะไม่มาทนทุกข์ทรมาน เราคงจะเสด็จไปเสด็จตามพระพุทธเจ้าไปแล้ว แต่นี้เมื่อเราไม่ได้ไป ก็คือเราเป็นผู้โง่ เราก็เลยอยู่แบบคนโง่ นะไม่ได้อยู่แบบผู้ฉลาด เราอยู่แบบผู้ที่ทุกข์ยากลำบาก มันทำไมต้องทุกข์ทุกข์เพราะเราโง่ เพราะเราเง่า เพราะเราไม่ฉลาดเราก็เลยต้องอยู่แบบของเรา เมื่อเราอยู่อย่างผู้โง่เขาเบาปัญญา แล้วใครจะมาว่าเราใครใครจะมาว่าเราเอ้ยทำไมต้องอย่างนั้นทำไมต้องอย่างนี้ จะมาว่าเราทำไมอ่ะ ก็เราโง่ มันสุดแล้วนะคำว่าโง่เนี่ย เออมันสุดแล้วจะมาว่าเอ้ยหลวงพ่อนี่ทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้ จะมาบอกให้เราไปทำได้ยังไงก็เรามันเป็นคนโง่ คำว่าโง่มันก็สุดแล้ว เออเราก็สุดอยู่ที่เราแล้วนะเพราะเราโง่ แล้วคนอื่นจะมาว่าเราโง่ได้ยังไง เออ ก็แสดงว่าคนที่ว่าเราก็น่าจะโง่กว่าเราอีกไปอีกร้อยพันเท่า นะ เอ๊ะมันไม่ฉลาดด้วย ก็กูบอกว่ากูโง่อยู่แล้วมึงยังจะมาบอกว่ากูโง่อีก ก็แสดงว่า โง่ ดับเบิลโง่โง่ไป ไปเรื่อยๆเออ นะเพราะฉะนั้นให้เข้าใจ ทุกวันนี้อยู่อย่างผู้โง่อยู่อย่างผู้ไม่รู้เรื่องอะไร ไม่รู้จริงๆนะ แล้วไม่รู้ด้วยอดีตเป็นยังไงอนาคตเป็นยังไง นะคือไม่รู้เรื่องอะไร เพราะนั้นเราจะขออยู่แบบเรา เพราะเราไม่รู้เรื่องนะเป็นคนที่คุยไม่รู้เรื่อง เพราะเราคุยไม่ได้ เพราะเราไม่รู้เรื่องอะไร นะเพราะนั้นเราก็จะอยู่อย่างของเรานี่เองเพราะนั้น การอยู่อย่างนี้สบายไหม มันก็ที่ไม่รู้เรื่องไง นะนะ มันก็มีความสุขเฉพาะ เพราะฉะนั้นคำว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระอริยสงฆ์สาวกก็ดี ท่านอยู่แบบท่าน คือท่านรู้มาหมดทุกอย่างละ ถ้าพูดภาษาเราก็บอกว่าท่านโง่มาหมดทุกอย่างแล้ว อืม นะ โง่จนว่ามันสุดทางของความโง่ นะแล้วไม่รู้จะไปฉลาดไปหาอะไรอีกเพราะมันไม่ฉลาดแล้ว มันโง่แล้วคือมันหมดละหมดทางเดิน สุดทางเดิน สุด นะ รู้จักคำว่าสุด เอ้า รู้จักใช่ไหมคำว่าสุดมันเป็นยังไง อือ ก็ทำไมไม่ทำอย่างนี้อ่ะก็มันทำไม่ได้อ่ะเพราะมันสุดแล้ว มันโง่แล้วนะ เออ จะบอกว่าหลวงพ่อทำไมไม่หายสักทีอ่ะก็มันไปหายได้ยังไง ก็มันสุดแล้ว อืมมันสุดแล้วคือมันโง่สุดละ เออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะ แต่ก่อนเราไม่เข้าใจ เรื่องนี้ เราไปเราไปพักอยู่ที่วัดป่าบ้านตาด นะท่านหลวงพ่อลี ภูผาแดงที่เราไปกัน ท่านเป็นพระแก่ๆท่านเหมือนทำตัวเองแบบแก่ๆนี่แหละนะแล้วท่านไม่พูด ไหว้พระสวดมนต์อะไรต่างๆท่านก็เหมือนจะไม่ค่อยได้ ในสายตาของพระเล็กน้อย ทุกคนก็ว่า ท่านเป็นหลวงตาแก่ๆเป็นพระที่ไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรทั้งอย่างเลย คือเป็นพระไม่ฉลาดนั่นเอง แต่ท่านก็จะเดิน เดิน เดินไปตามวัดเนี่ยเดินไปเรื่อยๆก็มีถุง ถุงเก็บขยะอันหนึ่ง นะ แล้วก็จะมีไม้ไม้ไว้เสียบหรือไว้คีบเนี่ยอันหนึ่ง วันๆท่านก็ไม่มีอะไรหรอกท่านก็เดินของท่านไปเรื่อยๆถ้าไปเห็น ก้านไม้ขีดไฟ ท่านก็เก็บใส่ถุง ไปเห็นเศษขยะนิดๆหน่อยๆซึ่งมันเป็นของแปลกปลอมแต่ถ้าเป็นใบไม้ มันเป็นธรรมชาติ มันไม่ใช่เป็นขยะ ท่านก็เก็บใส่ถุงเก็บใส่ถุง ทำอย่างนี้ทุกวัน ทำอยู่อย่างเงี้ยทุกวัน ไม่เห็นท่านไปเดินจงกรม ไม่เห็นท่านนั่งสมาธิ แต่ท่านไม่เคยก้าวร้าวใคร ไม่เคยไปดูถูกเหยียดหยามใคร แล้วก็ไม่พูด คำหยาบแม้แต่คำเดียวไม่มี ทุกคนก็บอกว่าเนี่ย คือท่านโง่ คือท่านอยู่แบบโง่ๆให้เห็นเลย อืม นะ แล้วคนที่จะไปประมาทท่าน จะไปแนะนำท่านอะไรอย่างต่างๆนานาเนี่ยบอกว่าหลวงตาทำไม มาทำอะไรอยู่ที่นี่ ทำไมไม่ไปกุฏิ ทำไมไม่ไปเดินจงกรมทำไมไม่ไปอะไรต่างๆเขาก็ว่าท่านอย่างนี้ไอ้พระหนุ่ม หรือว่าแม้กระทั่งญาติโยมก็ยังดูถูกท่านว่าท่านบวชมาไม่ทำอะไร แต่ท่านไม่ได้สนใจนะไม่ได้โต้ได้ตอบใครแม้แต่คนเดียว อืม แต่เราก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีอะ สมัยนั้น พอ หลังจากนั้นมาจนเรามาอยู่ที่นี่แหละ แล้วก็ปีนี้นี่เองแหละที่เราคิดได้ว่า อ๋อ คือเรามารู้ตัวเราเองว่าเราโง่ นะ พอเรารู้ว่าเราโง่ปุ๊บเนี่ยความโง่ของเรามันก็ออกมาเลย ปุ๊บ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 นะ ถ้าถ้าเราไม่โง่เนี่ย เราก็คงไม่เป็นอย่างนี้ แต่ที่เหตุที่เราเป็นอยู่อย่างนี้เพราะเราโง่นี่เอง เราไม่ฉลาด ก็เลยไล่ลำดับของเราไปว่าตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ย เราเคยฉลาดบ้างไหม ไม่กล้าพูด ไม่ฉลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว ตั้งแต่เกิดมา ตั้งแต่เราเกิดมาจำความได้ นะ แล้วก็ไล่ไล่ลำดับมาเรื่อยๆจนมาถึง ปัจจุบัน แต่มาถึงตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโคตรโง่ โง่แบบเป็นนะเป็นโคตรโคตรเลย หนักมาก มันก็เลยทำให้ เรารู้ว่านี่คือแล้ว โง่ไปถึงที่สุดของความโง่ ไม่มีอะไรจะโง่อีกต่อไป เพราะมันสุดแล้ว นะคือมันสิ้นสุดละ คนคนหนึ่งที่เกิดมา มันโง่จนถึงที่สุด แล้วความโง่ของถึงที่สุดอันนี้เองนะ ที่พาให้คน ดูถูกเหยียดหยาม ดูหมิ่นดูแคลน ดูนั่นดูนี่อะไรต่างๆนานาแต่เราก็ไม่ได้เสียใจ เพราะเรารู้ตัวเราเองว่านี่คือ เราโง่ถึงที่สุดละ สุดของความโง่ มันไม่มีอะไรจะให้เราฉลาดอีกแล้ว ความฉลาดกับหลักแหลมเราไม่มี เพราะ เราเดินทาง มาตั้งแต่ต้น จนถึงณตอนนี้ก็คือมาอยู่มากับความโง่มาโดยตลอด นะ เราไม่ได้ฉลาดมาตั้งแต่ต้น ถ้าเราฉลาดเราก็คงไปกับพระพุทธเจ้าแล้ว ถ้าเราฉลาดก็คงจะไม่มีใครมาว่าเรา คงจะไม่มีใครมาสั่งมาสอนเรา คงจะไม่มีใครมาดูหมิ่นดูแคลนเราถ้าเราฉลาด เพราะเราไม่ฉลาดมาตั้งแต่ต้น เราก็โง่มาตั้งแต่แรก แล้วโง่มาอยู่ถึงท่ามกลาง แล้วโง่ถึงที่สุด ที่สุดของความโง่ มันก็เลยจบ ที่ความโง่ เพราะฉะนั้นแล้วคนโง่พูด พูดมากก็โง่มาก อืม พูดน้อยจะโง่โง่น้อยลง แต่ถ้าไม่พูดเลยก็โง่อยู่คนเดียว เราขอโง่อยู่คนเดียวดีกว่า นะอันนี้ก็เลยมาเข้าใจหลวงพ่อลี ที่หลวงตามหาบัวว่าผ้าชี่ริ้วห่อทอง เพราะหลวงพ่อลีท่านเป็นคนโง่คือท่านพูดเองนะแต่แรกเราไม่เข้าใจโอ้ครูบาอย่ามาสอนผมเลย สอนได้ผมก็จำไม่ได้หรอกเพราะผมคนโง่ ท่านพูดคำนี้คำเดียวแต่เราไม่เข้าใจ อืม นะในยุคนั้นเราไม่เข้าใจ อืม คือ เราบอกว่าขอโอกาสหลวงตา คนอื่นเขาก็ว่าหลวงตาไม่ดีผมเห็นแล้วผมก็สะท้อนใจ หลวงตา ไม่ไม่น่าจะต้องมาเดินอยู่แถวนี้นะเพราะพระอื่นเขาดูถูกแล้วก็ ญาติโยมเขามาเห็นเขาก็บอกว่า พระอะไร วันๆเอาแต่เก็บขยะอยู่แค่เนี้ย อืม ทีนี้ท่านก็มองหน้า ท่านก็บอกว่าท่านก็บอกว่า ขอบคุณครูบา แต่ครูบาว่าต้องมามานี่ผมหรอกเพราะว่าผม ผมคนโง่ ผมก็ทำภาษาโง่ๆของผมนี่แหละ นะ เราก็แล้วไป นะ เพราะมันมันมันไม่เข้าใจไงไอ้เราเนี่ยไม่เข้าใจแต่ท่านพูดนะท่านพูดด้วยความเข้าใจไง เข้าใจ คือท่านเข้าใจในตัวท่านนะแต่เราไม่เข้าใจในตัวท่านนะ อืมเพราะเราคิดว่าเราฉลาดอ่ะ เออ นะ ท่านบอกว่า ครูบาไม่ต้องมาสอนผมหรอกเออเออครูบาสอนผมผมก็ขอบคุณ แต่จะทำไงได้กับผมมันคนโง่อ่ะพูดอย่างเงี้ย อืม พอเรามารู้เรื่องของความโง่นี่นะในปีนี้แหละเรารู้เราถึงบอกโอ้โห เราช่างเป็นบาปเหลือเกิน นะ เป็นบาปเป็นกรรมมาก นะ ถ้าเราฉลาดเราก็คงไม่เกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆนานา เราคงจะ หลุดพ้นไปแล้วแหละ แต่เพราะเราโง่นี่เองเราถึงได้อยู่อย่างนี้ นะ อันนี้ให้พวกเราตั้งใจประพฤติปฏิบัตินะให้พวกเราได้เข้าใจ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะถ้าเราคิดว่าเรา เก่งกล้าสามารถเฉลียวฉลาดมีบุญวาสนาบารมีมากกว่าคนอื่นเมื่อไหร่นั่นแหละ คืออเวจีมหานรกแล้ว เอ่ออันนั้นแหละคืออบายภูมิอบายทุกข์ แต่ถ้าเราบอกว่า นะ แบบหลวงพ่อลี มันจบแล้วล่ะ นะทุกอย่างมันจบแล้ว มันไม่มีอะไรที่จะต้องได้กระตือรือร้นอะไรอีกต่อไปละ เนี่ยเพราะว่ามันมันสุดแล้ว นะ อย่าไปคิดว่าคำว่าโง่เนี่ยมันเป็นคำที่ไม่ดีนะ มันเป็นคำที่ดีมากที่สุดเลยเป็นศัพท์แบบว่า มันตัดได้ทุกสิ่งทุกอย่าง อืมนะ เพราะฉะนั้นที่หลวงปู่มั่นท่านพูดว่า เราต้องทำตัวของเรา ให้เหมือนขี้หมากองหนึ่ง เราต้องทำตัวของเราเหมือนกับผ้าเช็ดเท้าอันหนึ่ง ใครๆมาก็มาเช็ดได้ เขาเหยียบขี้หมูขี้หมามาไม่ไม่เช็ดเท้าผ้าเช็ดเท้ามันก็ไม่ได้ลุกขึ้นมาว่าเอ้ยทำไมเอาขี้มาใส่มัน มันก็ไม่ได้ลุกขึ้นมาพูดอย่างนั้น มันก็บอกว่านี่คือ มันคือผ้าเช็ดเท้าใครอยากจะเช็ดก็เช็ดไปเถอะ ฉันไม่ได้ว่าอะไร ใครอยากจะย่ำขี้หมูขี้หมามาเช็ดก็เช็ดไปเถอะ มันก็ยังเป็นผ้าเช็ดเท้าอยู่อย่างนั้นแหละ มันก็ยังทรงคุณค่า เป็นผ้าขี้ริ้วอยู่เช่นนั้นไม่มีใครบอกว่าอันนี้เป็นผ้าดีไม่มี มีแต่บอกว่านี่คือผ้าขี้ริ้ว ไอ้ผ้าขี้ริ้วมันก็ไม่ได้บ่น มันก็ไม่ได้ลุกขึ้นมาว่าข้าพระเจ้าเป็นปราชญ์เป็นบัณฑิตนะมันก็ไม่มี แต่มันก็ยอมอยู่สภาพของมันอย่างนั้น และแต่คุณค่าของมันก็คือทำความสะอาดให้กับ เท้าไปย่ำขี้หมามาก็ได้ เท้าที่ดีก็ได้เท้าไม่ดีก็ได้มันเช็ดทำความสะอาดให้ได้หมดทุกคนเลย นะ มันไม่ได้เกี่ยง นะ อันเนี้ยคือ คุณสมบัติ พิเศษของผ้าเช็ดเท้าผ้าขี้ริ้วเอามาถูบ้านถูกุฏิก็ได้ เตะมันเข้าป่าก็ได้ พอหิ้วมันมาเอาใหม่ มันก็ไม่ได้ว่าอะไร นี่คือหลวงปู่มั่นท่านสอน ลูกศิษย์ลูกหาของท่าน เพราะฉะนั้นแล้วหลวงปู่มั่นอยู่ที่ใด ความสงบสุขถึงเกิดขึ้นณที่นั้น เพราะท่าน นำพาองค์ท่านเอง อยู่ได้ทุกสภาพ นะ ทุกสภาพสภาวะทุกสภาพอากาศทุกสภาวะความเป็นไปสภาวะจิตของท่านสูงส่งเหลือเกิน นะ มันไม่เหมือนพวกเราพวกเราอะไรนิดอะไรหน่อยก็โอ้โห ตัวตนมันเกิดขึ้นเยอะแยะฉลาดกันเหลือเกิน นะ นะ เราบอกว่าเที่ยวนี้เราบอกว่าถ้าพวกเราช่วยกันโง่ๆหน่อยเนี่ยมันก็น่าจะสงบสุขดี เออ นะ ยิ่งโง่มากเท่าไหร่ก็ยิ่งจะเย็นลงมากเท่านั้น ถ้ายิ่งฉลาดมากเท่าไหร่ก็ วัดแตก เออ นะ มันมีแต่ไฟนรกเผาขึ้นมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องเข้าใจในการปฏิบัติธรรม ธรรมะเนี่ยอย่าไปคิดว่ามันอยู่สูงอย่าไปคิดว่ามันอยู่ตรงนั้นตรงนี้มันอยู่ที่ความฉลาดกับความโง่นี่แหละ นะ อันนี้ให้ให้ให้เข้าใจในหลักธรรม นะ